คุณผู้ชมเช้าๆแบบนี้มาส่งกำลังใจให้นักกีฬานักตบสาวไทยกันก่อนนะครับ
ครับ
เมื่อวานนี้เข้าไปซ้อมเป็นครั้งแรก
เออ
ถูกไหมฮะหลังจากที่ให้ไปพักผ่อนรีแลกซ์สักไม่กี่ชั่วโมงไงใช้คำนี้แล้วกันนะฮะแต่การซ้อมครั้งแรกคุณผู้ชมครับภายในสนามนะครับศูนย์วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์
ใช่
การกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกท.ตรงรามคำแหงนี้นะฮะเป็นการซ้อมต้องซ้อมกับนักกีฬาคนอื่นๆที่ไม่มีโอกาสไปโชว์ผลงานจาก2สนามแรกด้วยนะครับโค้ชด่วนดนัยว่ายังไงบอกว่ายังมีเวลาอีก3วันขอประเมินผู้เล่นที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วจะเลือกไปสนามที่3ส่วนผู้เล่นที่ไม่เห็นต้องเช็คสภาพร่างกายก่อนแล้วก็ลงสนามซ้อมกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนี่เห็นไหมฮะกำลังซ้อมกันอย่างเต็มที่ทีเดียวนะครับหลังจากซ้อมครั้งแรกแล้วนะครับเหล่านักกีฬาเนี่ยจะเข้าไปฟื้นฟูร่างกายวิธีการในการฟื้นฟูร่างกายคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าจะใช้เครื่องไฮเบอร์แบริกเนี่ยเครื่องนี้คุณผู้ชมทำแบบนี้
ครับ
ผมก็อยากเข้าไปเหมือนกันนะ
เขาไปนั่งอย่างเงี้ยเหรอ
มันเป็นการรักษาอาการบาดเจ็บด้วยความเย็นจากไนโตรเจนเหลวฮะ
อ๋อ
ในวงการทางด้านการแพทย์เนี่ยเขาบอกว่ามีการนำมาใช้
ครับ
คุณสมบัติความเย็นจัดของเขาเนี่ยจะช่วยบำบัดรักษาอาการเจ็บปวดของนักกีฬาได้
อืม
เวลาเห็นไหมฮะเวลานักกีฬาเวลานักวิ่งหรือว่านักกีฬาอื่นๆที่บาดเจ็บหรือมีปัญหาเนี่ยเขาจะให้ลงไปแช่ในน้ำแข็ง
ครับ
หลายคนก็ถ่ายคลิปมาร้องโอดโอดโอยโอยอย่างเงี้ยอันนี้ไปเป็นเครื่องที่ทันสมัยขึ้น
อ๋อ
นี่สาววอลเลย์บอลของเราก็ใช้แบบนี้เหมือนกันนะแต่ใช้เป็นเครื่องที่ทันสมัยเพื่อที่จะฟื้นฟูอาการบาดเจ็บต่างๆถูกไหมฮะส่งกำลังใจให้พวกเธอด้วยนอกจากซ้อมแล้วต้องไปอยู่ในความเย็นแบบนี้นะไนโตรเจนเหลวนะครับ
ครับ เออ ครับ
สำหรับทัพวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับจะเดินทางไปกรุงโซเฟียประเทศบัลแกเรียเสาร์ที่ 25 มิถุนายนนี้ก็อีกไม่กี่วันแล้วนะคุณผู้ชมก่อนจะประเดิมสนามในสนามที่ 3 ไปพบกับเกาหลีใต้นะครับส่งกำลังใจเชียร์พวกเธอกันด้วยแม้ว่าเราจะมีแต้มต่อนะ
ครับ
คุณผู้ชมนะดูหน้าจอได้นะครับวันที่ 29 มิถุนายนนี้นะครับเวลา 20:45 น.ผ่านทางช่อง GMM 25
วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้